สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับรายการคุยกับโพลนะคะจาก SuanDusitPoll คราวที่แล้วนะคะเราพูดกันไปถึงประวัติของ SuanDusitPoll นะคะ แล้วนอกจากนั้นก็ยังมีประเด็นที่น่าสนใจจากการรายงานผลโพลนะคะในเรื่องของความวิตกกังวลของประชาชนต่อการเมืองไทยนะคะ เพราะฉะนั้นทราบมาว่าคราวที่แล้วเนี่ยได้ได้พูดถึงความสิ่งที่ประชาชนวิตกกังวล ก็เนื่องมาจากเอ่อเราจะมีเสรีภาพไหมเราจะมีลดการคอร์รัปชันลงได้ไหมต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็มาพูดกันว่า ทราบว่าผู้ประชาประชาชนเนี่ย จะมีวิธีอย่างไรแล้วก็รู้สึกอย่างไรกับกับประเด็นต่างๆใช่ไหมคะ
ครับผม
ทีนี้ พอไปเรื่องตรงนั้นแล้วเนี่ยกลไกหนึ่งที่จะสามารถทำให้การวิตกกังวลเนี่ยคลายความกังวลลงไปได้เนี่ยก็ต้องมีรัฐธรรมนูญเพื่อเพื่อดำเนินสิ่งนั้นให้เกิดขึ้นจริงนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเราจะมาพูดกันถึงประเด็นในเรื่องเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญในสายตาประชาชน ซึ่งต่อเนื่องจากหัวข้อโพลคราวที่แล้ว อยากจะให้คุณณัฐพลแย้มฉิมประธานดำเนินการโพลนะคะ อธิบายสักเล็กน้อยว่าหัวข้อวันนี้มันเกี่ยวข้องกับอะไรบ้าง
ครับ ก็ หัวข้อของการสำรวจ ความคิดเห็นเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบสอง มิถุนายนนะครับ สองห้าห้าเก้า เราก็มีการสำรวจต่อเนื่อง ว่า รัฐธรรมนูญในสายตาประชาชนเนี่ยเป็นอย่างไร
อืม
นะครับ จริงๆแล้วก็ต้องพูดก่อนว่าประชาชนทั้งประเทศเนี่ยมีการรับรู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญมากน้อยเพียงไร ซึ่งเราก็จะมีการลงประชามติรับร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยช่วงเดือนสิงหาคม
ค่ะ
นะครับ ก็ก็เลยถามประเด็นสำรวจนะครับกับประชาชนทั่วประเทศประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง
อืม
คน ตั้งแต่วันที่ หกถึงสิบสอง มิถุนายนนะครับ สองห้าห้าเก้า ที่ผ่านมาเนี่ย แล้วก็นำเสนอไป ประเด็นแรกเราก็ต้องถามไปก่อนแหละครับว่าประชา-ประชาชนเนี่ยรู้หรือไม่ว่า รัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับ เกี่ยวข้องกับประชาชนอย่างไร
อืมอันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจ
นะ
จริงๆเราพูดพอเราพูดถึงรัฐธรรมนูญเราก็จะรู้ว่ามันเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศชาตินะคะแต่เราไม่รู้ว่ามันมีผลอะไรต่อเราบ้างหรือว่าเราจะไปทราบรายละเอียดลึกๆได้ที่ไหนหรือจริงๆข้อมูลมันเยอะเกินที่เราจะอ่านไหมอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ครับ
ไม่ทราบว่าประธานมีความคิดเห็นยังไงบ้าง
ด้วยด้วยผลการสำรวจออกมาเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่าประชาชนร้อยละ ห้าสิบสามจุดสามศูนย์ ครับ
ค่ะ
บอกยังไม่รู้
อืมเกินครึ่งเกินครึ่งของประเทศนะคะ
ยังไม่รู้ประเด็นนี้ใช่ใช่ อันนี้ก็จะสะท้อนได้ว่า เรื่องของการประชาสัมพันธ์ เรื่องของข้อมูลเนี่ยยังไม่ลงถึงประชาชน
อืม อืม
หรืออาจจะเป็นที่ตัวประชาชนเอง
อืม
ยังไม่ได้ให้ความสนใจมากนักเพราะยังไม่ถึงช่วงเวลาที่ตัวเองยังต้องไปลงประชามติครับผม
มีอีกอีกข้อนึงที่ดิฉันคิดว่ามันอาจจะเป็นสำนึกด้วยบางทีเราเรารู้ว่าเราจะต้องมีการเลือกตั้งให้ได้เพราะเราคิดว่าประชาธิปไตยนะคะมันมันสิ่งสำคัญคือการเลือกตั้งแต่จริงๆแล้วก่อนที่เราจะเลือกตั้งได้เนี่ยรัฐธรรมนูญมันสำคัญกว่าการเลือกตั้งอีกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้อาจจะเป็นสิ่งที่เราที่เรายังไม่ทราบกันเนาะว่าว่าการเลือกตั้งไม่ใช่ประชาประชาธิปไตยทั้งหมดแต่เป็นรัฐธรรมนูญที่แสดงความเป็นประชาธิปไตย
อ่าฮะ ครับผม ใช่ ใช่ครับก็รัฐธรรมนูญก็อาจจะเป็นกฎหมายสูงสุด
อืม ค่ะ อืม
นะครับจะมีรัฐธรรมนูญได้จะเลือกตั้งได้ต้องมีรัฐธรรมนูญก่อนนะครับ
ใช่ ค่ะ
ก็ก็มีประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่ที่ถามประชาชนว่าสิ่งที่ประชาชนจะได้รับจากรัฐธรรมนูญฉบับนี้คืออะไร
อืม นั่นน่ะสิมันต่างจากเดิมยังไงบ้าง
อ่าแล้วเรามาดูผลสำรวจครับว่าอันดับหนึ่งเนี่ยเขามองไปที่สิทธิเสรีภาพความเสมอภาค
ค่ะ อืม อืม
นะครับความยุติธรรมเท่าเทียมถึงร้อยละ
อืม
เจ็ดสิบแปดจุดสามเก้า อันดับสองเนี่ยประชาชนมองว่าบ้านเมืองสงบเรียบร้อยประเทศชาติมีเสถียรภาพมั่นคง
ค่ะ
ร้อยละ เจ็ดสิบสองจุดเจ็ดหนึ่ง
ค่ะ
อันดับสามเนี่ยรัฐมนตรีอ่าขออภัยครับรัฐธรรมนูญฉบับสมบูรณ์ที่เป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศเนี่ยร้อยละ หกสิบหกจุดสามเจ็ด อันดับสี่คือการเลือกตั้งและความเป็นประชาธิปไตย
ค่ะ
นะครับร้อยละ หกสิบสองจุดสี่สี่ อันดับที่ห้าคือการได้รับการดูแลด้านสิทธิพื้นฐานเช่นการศึกษาสุขภาพความเป็นอยู่ทั่วไปนะครับร้อยละ หกสิบเอ็ดจุดศูนย์แปด นี่ก็เป็นผลสำรวจความคิดเห็นในประเด็นที่สิ่งที่ประชาชนจะได้รับจากรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่เขารู้สึกที่เขาคิดว่าเขาจะได้รับ
อืม อืมเพราะฉะนั้นจากดูจากประเด็นแล้วเนี่ยสัมพันธ์กับคราวที่แล้วคือมันจะเป็นเรื่องที่เขาวิตกกังวลทั้งสิ้น
นะครับ ใช่ครับผม
ในในอันดับต้นๆนะคะเพราะฉะนั้นประเด็นเนี้ยจริงๆข้อสังเกตถ้าท่านประธานทราบ
ใช่ครับ
เอส ดี จี Goal
อ่าฮะ
Sustainable Development Goal ของ ยู เอ็น
ครับผม
ประเด็นทั้งหมดนี้ห้าประเด็นนี่เข้าประเด็นของ
ของ ยู เอ็นทั้งหมด
ของยูเอ็น หมดเลยนะคะ
โอ้โห นะ
แสดงว่าคนไทยนี่ก็ก็มีความต้องการที่ตรงกับประชาคมโลกหรือประชาคมโลกอาจจะสำรวจมาแล้วว่าความต้องการนี่ก็เป็นไปในทิศทางเป็นในทิศทางเดียวกัน
แสดงว่า อ่า ก็ก็สอดคล้องกันทั้งทั้งทั้งของบ้านเราเองประเทศไทยเองและของ
ค่ะ
ยู เอ็น
ค่ะ
นะครับก็ก็น่าสนใจครับ
ค่ะ
เพราะว่าเราก็อาจจะมุมมองว่าประเทศเราอาจจะ
อืม
ไม่ได้ใหญ่
develop ขนาดนั้นค่ะ
อ่าใช่แต่จริงๆแล้วความเห็นของประเทศเราของประเทศคนไทยเองกับคนทั่วโลกเนี่ย
อืม
ในเรื่องประชาธิปไตยอาจจะไม่แตกต่าง
ไม่ต่างกันมาก
ใช่
ค่ะแต่ดูเหมือนของเราประเด็นเรื่องการเลือกตั้งนี่น่าจะเป็นประเด็นสำคัญอยู่
นะครับ อ่าฮะ
เข้ามาเป็นอันดับที่สี่นะคะแต่ว่า
ใช่
ชาติอื่นอาจจะไม่ได้เน้นในเรื่องการเลือกตั้งแต่จะเน้นว่ากลไกที่มันจะบริหารประเทศให้มันให้มันมั่นคงหรือว่าเราว่ามีประชาธิปไตยมันเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
อ่า อือฮึ อ่า ก็ต้องไปดูประเทศนั้นๆว่ามีการเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญมากน้อยแค่ไหนเมื่อเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญแล้วการเลือกตั้งก็เหมือนเป็นบันไดขั้นแรก
อืม อืม บันไดขั้นหนึ่ง
นะครับของการนำไปสู่การเป็นประชาธิปไตยอย่างสมบูรณ์
ค่ะ
นะครับ
ทีนี้นอกจากเรื่องเรื่องใหม่ๆที่ที่ระบุในรัฐธรรมนูญแล้วนะคะยังมีเรื่องไหนไหมที่ที่ท่านประธานอยากจะชี้นำเป็นพิเศษนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องการของเลือกตั้งที่เราได้กล่าวมาเนี่ย
คือตอนนี้ผลสำรวจที่ออกไปเนี่ยในอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของเราจะดูเรื่องของการรับรู้
ค่ะ
นะครับว่าประชาชนเนี่ยรับรู้ว่ารัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยระบุเรื่องสิทธิการเลือกตั้งประชาชนไว้อย่างไร
อืม
เห็นไหมครับ จะเลือกตั้งได้
ต้อง
ต้องมีรัฐธรรมนูญก่อน
ใช่
นะครับถ้าไม่มีรัฐธรรมนูญการเลือกตั้งก็อาจจะไม่เกิดขึ้น
ค่ะ อืม
เมื่อ เราถามประเด็นเกี่ยวกับการรับรู้เกี่ยวกับการเลือกตั้งในรัฐธรรมนูญเนี่ย ร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดสองสอง นะครับบอกไม่รู้
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้เพราะยังไม่มีใครหรือหน่วยงานใดที่มาให้ความรู้
อืม
ความเข้าใจแก่ประชาชนอย่างชัดเจน อีกส่วนหนึ่งก็ยังบอกว่าไม่ได้สนใจ
อืม
ไม่ได้ติดตาม นะครับ
ค่ะ
ส่วนที่รู้ก็เป็นข้อมูลรู้เบื้องต้นอย่างแรกคือคนไทยที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ
มีสิทธิ์เลือกตั้ง
ค่ะ
นะครับมีสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นและมีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมทางการเมือง
ค่ะ
นี่ก็เป็นผลสำรวจอีกประเด็นหนึ่งที่บ่งบอกว่าประชาชน ทั่วไปเนี่ยอาจจะ ยังรับรู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการลงประชามติ
อืม
ตัวรัฐธรรมนูญเองหรือการเลือกตั้งเองเนี่ยยังไม่ ดีพอ
อืม เพราะฉะนั้นก็จะรู้แค่สิทธิพื้นฐานว่าอายุเท่าไหร่ควรจะมีสิทธิเลือกตั้งเท่านั้น
ใช่ ใช่ครับผม
ก็คือไปใช้สิทธิ์ของตัวเองแล้วจบ
ใช่แต่
แต่อาจจะไม่รู้ว่าสิทธินั้นมัน
แต่อีกมุมมองหนึ่งเนี่ยก็อาจจะมองว่าเอ้ยฝ่าย บริหารเนี่ยยังไม่สามารถนำเสนอข้อมูล
อืม
ให้กับประชาชนได้เข้าใจ นะครับรู้จริงอาจจะเข้าใจถูกต้องหรือเปล่านั่นก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งซึ่ง คนไทยอาจจะบ่งบอกว่ารู้และเข้าใจนะแต่จริงไม่รู้เข้าใจถูกหรือเปล่า
ค่ะ อ่า ใช่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้ท่านประธานลองลองพูดสักหนึ่งข้อหนึ่งว่า
นะครับ
เอ๊ะ มันมีอะไรในการเลือกตั้งที่เราควรจะจะรู้ว่ามันให้สิทธิ์เรามากกว่าเรื่องอายุ สิบแปด ปีเนี่ยค่ะ
อายุ สิบแปด ปีเนี่ยต้องบอกว่าต้องเป็นในปีเลือกตั้งด้วยนะครับหนึ่งมกรา
อ่า ค่ะ
ส่วนถ้าเกี่ยวกับ โพลเองเนี่ยเราต้องมีพรบเกี่ยวกับการลงประชามติหรือการเลือกตั้งต่างๆนะครับ
อืม
คือถามได้ แต่ห้ามเผยแพร่
อืม
นะครับถามได้
อ่า ค่ะ
นะครับบางคนจะไปเข้าใจว่าเฮ้ยพอเลือกตั้งปุ๊บในวันเลือกตั้งเนี่ยถามไม่ได้ละ
อืม
จริงๆถามได้ครับแต่ก็มีกฎหมายระเบียบว่าควรห่างจากคูหาเท่าไหร่อย่างไรแต่ภายในช่วงเวลาก่อนเจ็ดวัน
อืม
เลือกตั้งห้ามเผยแพร่ผลการสำรวจ
อืม
นะครับ นอกจากนั้นแล้วก็หลังจากเลือกตั้งแล้วกฎหมายการเลือกตั้งก็มีกกต.คอยดูแลคอยตรวจสอบ
ค่ะ ค่ะ
นะครับการซื้อเสียงซื้อสิทธิ์ขายเสียงหรือการที่จะ ปลุกเร้าปลุกระดมคน
ห้ามทำ
ใช่ว่าอย่าไปรับนะหรือให้รับ
อืม อืม
นะครับก็อันนี้เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานส่วนบุคคลนะครับ เราควรออกไป ใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการรับร่างประชามติแต่สิทธิ์ ต่างๆในคูหาก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลก็ไม่ควรมีใครไปชี้นำ
ค่ะ
นะครับผม
ทีนี้ใน รัฐธรรมนูญฉบับนี้แน่นอนว่ามันต้องดีกว่าฉบับเดิม ต้องคลายความกังวลของประเด็นต่างๆที่สำรวจคราวที่แล้วได้ เพราะฉะนั้นคงจะต้องเรียกว่ามีการปฏิรูปเกิดขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
เพราะฉะนั้น จากผล โพลคราวนี้นะคะ มันมีการปฏิรูปเรื่องอะไรบ้างคะในรัฐธรรมนูญ
โอ้โห จากการที่สนชประกาศเลยครับเมื่อเมื่อเมื่อมีการจัดตั้งคณะปฏิรูปขึ้นมาเนี่ยมีการปฏิรูปตั้งเป้าไว้ปฏิรูปถึง
ค่ะ
สิบสอง เรื่อง
โอ้โห
นะครับจะถามว่าประชาชน
ทราบไหม
ทราบไหมก็มีผลสำรวจครับว่าจากที่รัฐบาลมีนโยบายการปฏิรูปประเทศประชาชนรู้หรือไม่ว่ารัฐบาลมีการปฏิรูปเรื่องอะไรบ้างเกินครึ่งนะครับ
ค่ะ
ห้าสิบหกจุดสามห้า บอก
ไม่รู้อืมค่ะ
ไม่รู้ ไม่ค่อยได้ติดตามข่าวสนใจเรื่องปากท้องมากกว่า
อืม
นะครับสื่อไม่ค่อยนำเสนอข่าวเรื่องที่เท่าที่ควร
อืม
นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราก็น่าจะดูข่าวเนาะเปิดทีวีท่านนายกก็พยายามมาพบกับเราทุกๆสัปดาห์นะครับรายการเดินหน้าประเทศไทยอะไรต่างๆเราจะมีการปฏิรูปทั้งหมดเนี่ยสิบสองเรื่อง
บ่อยๆสองด้าน
ถ้ายกเรื่องเด่นๆเลยเนี่ยแน่นอนครับปฏิรูปเรื่องการเมือง
ค่ะ อืม
ปฏิรูปเรื่องการบริหารราชการแผ่นดินปฏิรูปเรื่องของกระบวนการยุติธรรมการปกครองท้องถิ่นด้านการศึกษา
อืม
นะครับสุดท้ายก็ต้องมีการปฏิรูปเรื่องร่างรัฐธรรมนูญ
อืม
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ปฏิรูปกันมาตลอดท่านนายกหรือฝ่ายบริหารบ้านเมืองเนี่ยก็พยายามจะแก้ไขปรับปรุงกันมาตลอดนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ยังไงก็ต้องบอกว่าทั้งนักศึกษาทั้งประชาชนทั่วไปก็ต้องติดตามข่าวสารบ้านเมืองด้วยเราอยู่เราอยู่ด้วยกันนะครับติดตามข่าวด้วยครับผม
ถ้า ค่ะถ้าในฐานะประชาชนเนี่ยก็คงจะบอกว่าอย่างหลายคนบอกว่าเออศึกศึกษาอ่าเรื่องปากท้องตัวเองเป็นห่วงก่อนก่อนที่จะไปดูเรื่องอื่นนะคะจริงๆจริงๆเรื่องปากท้องเนี่ยมันจะดีไม่ได้เลยนะถ้าสมมติรัฐธรรมนูญหรือการเมืองเรามันไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องต้อง
ครับผม ครับผม <laughs> ใช่ใช่
concern เรื่องนี้หรือว่าต้องตระหนักถึงเรื่องนี้มากขึ้น
อ่า ในในในสิบสองเรื่องที่ปฏิรูปเนี่ยนะครับการเศรษฐกิจด้านเศรษฐกิจก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ปฏิรูป
อืม ใช่
นะครับ
เพราะฉะนั้นก็กระทบกับเราโดยตรง
ก็ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะมันจะห่วงแต่เรื่องเรื่องเศรษฐกิจปากท้องของตัวเองเนี่ยอาจจะอาจจะอาจจะเล็กไปนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องห่วงระดับชาติเราควรต้องห่วงระดับชาติก่อนแล้วมันจะมากระทบเราเองนะคะ
อ่าฮะ ใช่ครับ
ส่วนในเรื่องการศึกษาเห็นว่าก็จะปฏิรูปยิ่งใหญ่เหมือนกัน
ก็มีปฏิรูปครับก็มีข่าวหลายกระแสออกมานะครับว่าจะมีทั้งเรียนฟรีสิบห้าปี
ค่ะ อ่า
จะเริ่มตั้งแต่ปฐมวัยขึ้นไปจะตัดสิทธิ์นู่นนี่นั่นก็เยอะแยะนะครับแต่สุดท้ายก็ต้องดูนโยบาย
อืม ค่ะ อืม
ดูเมื่อประกาศออกใช้จริงเป็นอย่างไร
ค่ะ
นะครับเรื่องสิทธิเด็กสิทธิครูเรื่องทุนเราอยู่ในระดับอุดมศึกษาทุนกยศกรอต่างๆนะครับก็ต้องติดตามข่าว
ค่ะ ค่ะ ต้องติดตาม
นักศึกษาก็ต้องติดตามข่าวด้วยนะครับ
ค่ะ ทีนี้ท่านนายกรัฐมนตรีของเราออกมาพูดทุกวันเลยทุกวันศุกร์ทุกทุกมีการรีรีเทปอะไรอย่างหลายๆอย่างทีนี้บางทีอาจจะทำให้สิ่งนั้นกลายเป็นสื่อที่
ครับผม
routine ไปหรือเปล่าคะทำให้เราเพิกเฉยแรกๆเราจะตื่นเต้นหลังๆเราอาจจะรู้ว่ามาทุกวันเนี้ยเราก็จะอาจจะกดข้ามแล้วช่วงนี้
อ่า อ่า
อะไรอาจจะเป็นไปได้ทำให้ให้เราข้ามสื่อไป
ก็อาจจะเป็นไปได้ครับ แรกๆเรตติ้งอาจจะสูง
อ่าค่ะ
นะครับเพอหลังๆเนี่ยคนไทยอาจจะเป็นคนขี้เบื่อหรือเปล่าเพอมาเจอบ่อยๆเจอซ้ำๆก็จะเปลี่ยนช่องหนีนะครับแต่ก็เปลี่ยนไปไหนไม่ได้ครับเพราะก็จะมีครบทุกช่อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นอกจากจะไปดู อ่า YouTube ดูอะไรของตัวเองไปนะครับ
ค่ะ
ก็
ค่ะ เพราะฉะนั้น
มีการ
ประเด็นเกือบจะครบแล้วแต่เรายังขาดอีกบางประเด็นอยู่มันเก็บไว้ช่วงหน้าคุยกันดีไหมคะท่านประธาน
ได้ครับผม
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราขอไปพักเบรกสักครู่นะคะแล้วกลับมาพบกันช่วงหน้าค่ะ ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะเรามาต่อกันที่หัวข้อของ การสำรวจโพลในวันนี้นะคะ
ครับผม
สุดท้ายเลยก็ต้องเน้นที่เมื่อกี้ที่ทุกคนบอกไปว่าปากท้องของตัวเองยังห่วงอยู่เพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญฉบับนี้ค่ะจะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่เราดีขึ้นได้ยังไงบ้าง
อันนี้ต้องไปถามประชาชนครับ
หัวข้อนี้ ค่ะ
ประชาชนคิดว่ารัฐธรรมนูญฉบับใหม่นี้จะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนเนี่ยเป็นอย่างไร
อืม
น่า น่าหนักใจนะครับ ผลสำรวจออกมานี้น่าหนักใจมากว่า อันดับหนึ่งเนี่ยตอบว่าเหมือนเดิม ห้าสิบจุดห้าหนึ่ง
อืม
นะครับ อันดับสองคือดีขึ้นนะครับ สามสิบหกจุดห้าห้า และอันดับสามเนี่ยบอกว่าแย่ลง ก็ต้องไปดูเหตุผลครับว่าที่เขาบอกเหมือนเดิมเนี่ยมันเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าที่บอกเหมือนเดิมเนี่ยเพราะว่าการพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนเนี่ย ต้องพัฒนาหลายด้าน
ค่ะ
ไม่ใช่การเมืองอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วนะครับ
ค่ะ
เศรษฐกิจอาจจะยังไม่ดีขึ้นในทันตาเห็น
ค่ะ
นะครับ
เอาน่ะก็ผลคิดว่าเหมือนเดิมยังดีกว่าแย่ลงนะคะเกิน
<laughs>
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คิดว่าชีวิตเราจะเหมือนเดิมนี่ถือว่าถือว่าดีนะคะเป็นเป็นทิศทางที่ดี
ครับ ครับ
เพราะว่าเพราะว่าถ้าเกิดบอกว่าทิศทางจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดอันนี้คงไม่มีใครการันตีได้เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าเหมือนเดิมถือว่าเป็นทิศทางที่ที่โอเค
อ่าฮะ ก็ปลอบใจตัวเองว่ายังไม่แย่ลงเนาะ
ค่ะ
นะครับ ทุกวันนี้ทำงานก็ห่วงสวัสดิภาพตัวเอง
ใช่ค่ะ
นะครับ ขอให้เหมือนเดิมไปก่อน
อืม
นะครับ อาจจะยังไม่ต้องดีขึ้นนะครับแต่ก็คงไม่แย่ลงไปกว่านี้แล้วนะครับเราต้องช่วยกันในทุกๆฝ่ายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งฝ่ายประชาชนเอง
ค่ะ
ฝ่ายบริหารบ้านเมืองเอง
ค่ะ
นักการเมืองนะครับ นักเศรษฐกิจต่างๆ
ค่ะ
ก็ต้อง มุ่งเป้าเพื่อประโยชน์ของประเทศชาตินะครับเศรษฐกิจสังคมการเมืองมันก็วนกันอยู่แค่นี้แหละครับ
ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายเราอยู่ในสถาบันการศึกษา สิ่งหนึ่งก็ต้องบอกว่าหันกลับมาดูการศึกษาของบ้านเราด้วย
ค่ะ
นะครับ ว่าจะพัฒนาไปในทิศทางใด
ค่ะ
นะครับ การศึกษาต้องสร้างความเท่าเทียม
ค่ะ
ด้วยกันได้
เท่าเทียมและทั่วถึงด้วย
ทั่วถึงด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะมันมันมีทั้ง
โอเค
equality และ equity ก็คือเท่าเทียมและทั่วถึงบางทีเท่าเทียมอาจจะไม่ทั่วถึงหรือว่าทั่วถึงจริงๆแต่มันไม่ไม่มีความเท่าเทียมอันนี้อาจจะต้องเป็นอันหนึ่งที่ประชาชนน่าจะ
อืม ไม่เท่าเทียมอ่า
น่าจะห่วงอยู่นะคะก็คือเรื่องความสิทธิและความเสมอภาค
นะ ก็เป็นโจทย์ของนักศึกษาด้วยนะครับว่าเราอยู่ในสถาบันการศึกษาอยู่ในรั้วของมหาวิทยาลัยอยู่ในระดับอุดมศึกษาเนี่ย
ค่ะ
เราจะ ช่วยกันได้อย่างไร
ค่ะ
วันนี้โอกาสในการศึกษาของเราที่เข้ามาอยู่เนี่ยเราเท่ากันหมดแล้ว
ค่ะ
นะครับแต่ว่า มันจะทั่วถึงทั้งหมดหรือเปล่านะครับเข้าปีหนึ่งเราจะจบปีสี่ไหม
ค่ะ
นะครับนะก็มีเกร็ดเล็กๆเกร็ดน้อยๆเกี่ยวกับ
ค่ะ
การศึกษามาฝากกันครับ
ค่ะ
ที่เป็นประเด็นนะอาจารย์หยกว่า
อืม
ปัจจุบันนี้เรื่องของรับน้องเรื่องของ
อ๋อ
อ่าการวากน้อง
ค่ะ
การพาน้องไป รับน้องนอกสถานที่
ค่ะ
ตอนนี้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยมีกฎหมายรับเรื่องรับน้องออกมาด้วยนะ
ค่ะ
อาจารย์หยกเคยได้ยินไหม
ว่า ได้ยินว่าว่าไม่ควรจะใช้ความรุนแรงหรือว่าไม่ควรจะพาออกนอกสถานที่หรือว่าไม่ควรมีออกไปโดยพละการโดยไม่มีไม่มีใครกำกับดูแลแล้วก็เรื่องทั้งการเสียงดังแล้วก็การกินเวลาเรียนต่างๆใช่ไหมคะเรื่องนั้น
อืม ใช่ครับ อันนี้กฎหมายออกมาชัดเจนแล้วว่าการรับน้องต่างๆเนี่ยถ้า มีการรับน้องมีถึงขั้นติดคุกนะครับ
อืม
มีวากน้องเคยเคยผ่านการวากน้องไหมครับ
ค่ะ เคยเคยเคยผ่านมาค่ะ
เป็นเป็นวากเขาหรือเป็นพี่วากหรือว่าเป็นโดนวาก
โอ้ย ระดับนี้ต้องไปว่าเขานะคะ
โอ้โหเนี่ยแหละครับคุกหนึ่งเดือนนะครับถ้าเป็นพี่วากนี่อาจจะมีคุกหนึ่งเดือนนะครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
การ พี่ลงไม้ลงมือกับน้อง
อืม
อันนี้คุกสองปี
ค่ะ
นะครับบังคับให้น้องเข้าร่วมคุกสามปี
อืม
น้องจะกลับพี่ไม่ให้กลับหน่วงเหนี่ยวกักขังนี่คุกสามปี
ค่ะ ค่ะ
นะครับรับน้องจนน้องบาดเจ็บสาหัสนี่คุกสามปีและโทษหนักสุดครับ
คือ
ถ้าพาน้องไปนอกสถานที่หรือรับน้องจนน้องเสียชีวิต
อืม
นะครับคุกสิบปี
สิบปี
นะครับก็ต้องฝากระวังกับรุ่นพี่ นะครับเพราะเราไม่รู้ว่าน้องที่เขาเข้ามาใหม่เนี่ยเขามีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่าต้องตรวจสอบกันให้ดีๆ
ค่ะ
นะครับพาไป ขึ้นเขาลงห้วยเนี่ยถ้าน้องเสียชีวิตมาเนี่ยนะครับรุ่นพี่ก็ต้องรับผิดชอบนะครับคุกสิบปีเลย
อืม ก็จะ ค่ะจะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นห่วงในเรื่องการการ ใช้ความรุนแรงหรือว่าสวัสดิการสวัสดิภาพต่างๆของของรุ่นน้องเพราะว่าจริงๆก็ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะคะเพราะว่ารุ่นพี่ไปรับรุ่นน้องรุ่นพี่กับรุ่นน้องเนี่ยวุฒิภาวะหรือ
ครับ ครับผม
การตัดสินใจไม่ได้ต่างกันมากเพราะฉะนั้นมีตรงนี้เข้ามาก็ก็เพื่อการคุ้มครองให้ให้การตัดสินใจหรือการดำเนินการเป็นไปอย่างรอบคอบ
ครับผม
นะคะอืม
ก็มันมีวิธีการรับน้องที่ หลากหลายมากมายนะครับ
ค่ะ
อา อาจารย์หยกลองเสนอได้ไหมครับว่าถ้าในความคิดของอาจารย์เนี่ยอยากให้นักศึกษาเนี่ยรับน้องอย่างไรที่ละมุนละม่อมเป็นกันเองไปในทิศทางที่ดีงาม
ค่ะก็จริงๆการรับน้องเนี่ยคะมันอาจจะมีประเพณีมาเพราะนั้นเราสืบสานประเพณีมานะคะคือเราก็เลยคิดว่าการรับน้องเนี่ยจะต้องมีการดุการว่าเพื่อให้อยู่ในกฎระเบียบแต่ในความเป็นจริงเนี่ยการทำให้คนอยู่ในกฎระเบียบสมัยเนี่ยอาจจะไม่ต้องใช้การบังคับเสมอไปหลายอย่างที่เราคิดว่าเราดำเนินตามประเพณีและเป็นสิ่งดี ก็ควรจะทำแต่หลายๆอย่างที่เราก็เปลี่ยนเราบอกว่าประเพณีมันเก่ามันเชยแล้ว อันนี้ก็เป็นหนึ่งเรื่องที่มันน่าจะเชยแล้วนะคะ ควรจะเปลี่ยนบ้างอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ที่นักศึกษาจะต้องคิดหลายอย่างเราเปลี่ยนควรจะเปลี่ยนเราไม่เปลี่ยนแต่ไอสิ่งที่ไม่ควรเปลี่ยนเราอาจจะเปลี่ยนเนี่ยต้องมานั่งคิดแล้วว่าจริงๆอะไรกันแน่ที่เราควรจะต้องดำเนินดำเนินการตามหรือสืบเนื่องเพราะฉะนั้นการทำให้น้องรักกันหรือการทำให้น้องอยู่ในกฎระเบียบเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใช้ความรุนแรงไม่จำเป็นต้องต้องใช้เสียงดังไม่จำเป็นต้องออกนอกสถานที่ก็ทำให้ให้อยู่ในกฎระเบียบหรือว่ารักสถาบันได้ด้วยวิธีอื่นๆ
อืม อ่าฮะ
เชิญ create สร้างสรรค์กันได้อยู่แล้วเด็กๆสมัยนี้เพราะฉะนั้นมีวิธีเยอะค่ะอืม
จูงมือน้องเข้าห้องสมุดเนาะ
อ่าโอ้โห อ่าอาจจะต้องแล้วแต่ว่าเขาจะมีวิธียังไงให้ให้น้องมารักการอ่านค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเรื่อง
ครับผม ครับ
หัวข้อโพลต่างๆก็อย่างที่เราได้สรุปกันไปแล้วก็ฝากทุกคนเป็นหูเป็นตาประชาชนทุกคนอยากให้รัฐธรรมนูญอยู่ในสายตาเราเราก็ต้องไปใส่ใจรัฐธรรมนูญนะคะส่วนเรื่องที่
ครับผม
ประธานโพลได้ฝากไปก็คือเรื่องกฎหมายรับน้อง
ครับผม
ที่ที่เราดึงเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะในเกี่ยวกับเรื่องการศึกษานะคะต่อไปเป็นส่วนสุดท้ายที่ที่ขอให้ท่านประธานฝากก็น่าจะเป็นช่วงเกร็ดความรู้ต่างๆนะคะที่ทางโพลได้นำเสนอเป็นประจำ
อ๋อครับผมได้ครับ
ลองยกขึ้นมาสักเรื่องสองเรื่องจะดีไหมคะ
เป็นไงครับยุคดิจิตอลเนี้ยนะครับที่เราเล่นไลน์กันเป็นหลักๆเนี่ยเคยไหมครับเพื่อนๆหรือใครก็แล้วแต่ส่งมาสวัสดีเช้าวันจันทร์เช้าวันอังคารเช้าวันพุธเช้าวันอาทิตย์
ค่ะ ค่ะ อ่า มีดอกไม้
อ่ามีดอกไม้มาให้SuanDusitPollก็มีนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวต่อไปนี้SuanDusitPollก็จะพยายามส่งให้ถึงให้ถึงมือของแต่ละคนว่าสวัสดีวันจันทร์อังคารเนี่ยเรามีอะไรแต่รูปแบบของเราเนี่ยจะเป็นเรื่องของข้อมูลข่าวสารอย่างเช่นเมื่อวัน
อ่า
เสาร์ที่ผ่านมาครับเราก็สวัสดีวันเสาร์
ค่ะ ค่ะ
เกี่ยวกับร้านอาหารไทยทั่วโลกมีร้านอาหารไทยเนี่ยประมาณ
อ่า ค่ะ
หนึ่งหมื่น ห้าพัน ร้าน
อืม
นะครับเราก็จะมีอ้างอิง reference ข้อมูลว่าเรามาจากแหล่งไหน
อืม
นี่เป็นตัวอย่างเดี๋ยวอาจจะมีภาพอินโฟกราฟิกขึ้นให้ดูว่า
งั้น
สวัสดีวันเสาร์ของสวนดุสิตโพลเนี่ยเป็นยังไง
ค่ะก็จะรับได้ทุกทุกเช้าทางไลน์ถ้าเกิดเรา add ไลน์ของสวนดุสิตโพลไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ add ไลน์ SuanDusitPoll แล้วก็นอกจาก
นอก
add ไลน์แล้วก็ยังมี
ค่ะ
Facebook ของสวนดุสิตโพลที่เรายังมา
อืม
say hello กันทุกๆเช้านะครับเมื่อกี้วันเสาร์ขอยกตัวอย่างอัน
ค่ะ วันอาทิตย์
วันอาทิตย์นะช่วงนี้กระแสบอลยูโรกำลังมาแรงแต่มีการสำรวจครับมีข้อมูลว่า
อ่า ฟุตบอลค่ะ
พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะอาจารย์หยกน่าจะ
อืม มาแรง ก็เป็นนิดหน่อยค่ะ
ติดตาม นะครับเป็นฟุตบอลลีกที่มีผู้ติดตามข่าวสารมากที่สุดในโลกครับ ถึงสี่
แต่ไม่ประสบความสำเร็จที่สุดเอาไม่ใช่
อย่างอย่างอย่าง
ค่ะ
ก็อาจจะไม่ประสบความสำเร็จในเวที ยูโร
อ่าเวทีเล็กๆอืม
นะครับเวทียุโรปนะครับ สี่พัน สี่จุดเจ็ด พันล้านคนที่ติดตาม นะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกถือว่าเป็นอันดับหนึ่งเลยก็ได้มากที่สุดในโลกเราก็หวังว่าสักครั้งหนึ่งนะครับ
จะได้
ฟุตบอลไทย
อื
ฟุตบอลไทยนะครับไทยพรีเมียร์ลีกเนี่ยแหละจะมีคนติดตามชมเยอะขึ้นเรื่อยๆอาจจะไปแตะเขาไหมนั่นเป็นความหวังเล็กๆของคนติดตามฟุตบอลหรือติดตามกีฬานะครับ
อืม เบื้องต้นเราก็ support ร้านอาหารไทยเมื่อสักครู่ไปก่อนหมื่นกว่าแห่งทั่วโลกนะคะ
<laughs> หมื่นกว่าแห่งเราก็เดินเดินชิมได้ครับนะครับเดินชิมได้นะครับเป็นน่าจะเป็นร้านอาหารไทยที่ถูกกฎหมาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ สุดท้ายนี้
เราใช่เพราะเฉพาะจำนวนอาจจะดูว่าเอ๊ะจำนวนน้อยไปหรือเปล่าอาจจะไปนับเฉพาะที่
ใช่ ใช่อาจจะ
register เท่านั้นมันจะมีข้างทางมี
ใช่ครับ
street food มีร้านที่เปิดกันเองในครอบครัวอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นตอนนั้นเราไม่นับเนาะเพราะฉะนั้นเรานับที่เป็นที่เป็นทางการค่ะ
ใช่ ใช่ครับ ครับผม ใช่
ค่ะก็วันนี้นะคะเราได้พูดถึงผลโพลในเรื่องรัฐธรรมนูญในสายตาประชาชนไปนะคะนอกจากนั้นก็ยังมีความรู้ต่างๆที่เกี่ยวกับในมหาวิทยาลัยที่อาจจะเชื่อมโยงกับโพลด้วยแล้วก็เชื่อมโยงกับมหาวิทยาลัยเราด้วยแล้วก็ปิดท้ายกันด้วยเกร็ดความรู้ต่างๆที่จะนำมาฝากทุกครั้งจากโพล
ครับ ครับผม ครับผม
ใช่ไหมคะค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์ต่างๆจากมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะคะที่เป็นสปอนเซอร์ค่ะพบกันใหม่คราวหน้ากับรายการคุยกับโพลค่ะ